เราก็ไม่ได้เซตแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นไลฟ์มาตั้งนาน ใครจะคิดว่าตอนจบมันจะเป็นอย่างเงี้ยพูดจริงๆก็ไม่ควรทำอ่ะพยายามอธิบายเขาก็จะว่าแม่ เรากำลังตกยุคอยู่หรือเปล่ากูไม่เคยเอออย่างนี้เลยในชีวิตก็ได้แต่ขอบคุณแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะ
ประเด็นร้อนชั่วคืนเมื่อคืนไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยค่ะกระแส
เฮ้ยแบบไม่ได้ตั้งใจปกติคือไม่ได้คิดอะไรด้วยไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรด้วยนะแบบว่าทำรายการมาก็คืออัดเพราะว่า เหมือนแบบว่าเรา ไปถ่ายโฆษณาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ย มันจะต้องมีรายการออนไลน์ support แล้วตัวเราเองกว่าเราจะว่างอะไรเงี้ย มันก็จะว่างหลังเที่ยงคืนทุกวันอ่ะแล้วจะมีใครที่แบบมานั่งรอเราถ่ายเที่ยงคืนได้อะไรเงี้ย จนวันนึงทุกคนก็แก้ปัญหาด้วยกันเอาละขึ้นรายการนี้เลยแล้วกัน ก็ที่จริงทำมาเมื่อวาน อยู่ดีๆก็เอาจากแม่ลีน่าต้องขอขอโทษ แพรรี่กับขอโทษแม่ลีน่าทั้งคู่อันนี้ต้องขอโทษทั้งคู่จริง จากที่แบบว่าวันนั้นน่ะเราจะถ่ายของสองเทปอยู่แล้ว ก็ บ้านมันก็จะแบบมีห้องหลายห้องอ่ะนึกออกป่ะก็ให้คุณลีน่าจังอยู่ตรงนู้น ปรากฏว่าตอนจบอ่ะทีมงานบอกเฮ้ยขอไลฟ์หน่อย ห้าสี่สามสองโอ้โหแม่ลีน่าเขาก็เล่นใหญ่อยู่แล้วเขาเล่นแบบสี่สามสองแบบบางคนถามว่าโอ้โหทำไมเล่นใหญ่ขนาดนั้นแต่ก็รู้นะว่า เวลานางเล่นแล้วเบรกไม่อยู่อ่ะ นางเล่นแล้วแบบว่าเบรกไม่อยู่ก็เข้าใจนางนะ แต่ก็ แพรรี่อ่ะเชื่อไหมว่าตอนแรกอ่ะ ใครไปจับหัวเขาเนี่ยเขาเขาพูดแม่ อย่าเล่นผมหนูเลยอันนี้คือเขาพูดกับแม่ส่วนตัวอยู่แล้วอย่างเงี้ย ว่าเหมือนประมาณนางไปเล่นหนังพี่พจน์ใช่ไหมล่ะแล้วโดนกระชากวิกนางบอกอันนั้นอ่ะคือมีการเตรียมมาก่อนมันมันหนังแต่หมายถึงว่า อันเนี้ยอยู่ดีๆเราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนะเว้ยเหมือนกับมันจะกอดลากันอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาก็แบบช่วงที่แบบคิดว่ากำลังไลฟ์อยู่คงไปดึง แล้วหลุดจริงๆก็ รู้เลยว่าแพรรี่แบบ น้ำตาไหลเลยอะไรเงี้ย
วินาทีนั้นเราคือช็อกตก
ช็อกบ้าใครจะไม่ช็อกล่ะ ช็อกแบบว่าเฮ้ยมันทุกอย่างมันจะจบดีๆอ่ะ จบแบบแบบไม่ไม่ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
คือคือตอนนั้นพี่แพรรี่เขาร้องไห้เลย
นางก็เดินไป นางไปร้องไห้ในห้องน้ำ
ใช่
ร้องไห้ อืมอืมอืม
เหมือนไปแบบไปฮึกในห้องน้ำ
ไปเฮ้ยคือแบบว่า
อืม
คือมดดำมารู้อีกทีคือลูกน้องมดดำวิ่งออกมาบอกว่าเฮ้ยแม่ พี่แพรรี่เขา เขาร้องไห้เราก็แต่ตอนนั้นคือช็อกอยู่แล้วรู้ว่าแบบ รู้รู้รู้ว่าแบบว่ามันหนักแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยเรียก พี่ลีน่ามาพี่ลีน่าขอคุยด้วยหน่อยสิอะไรเงี้ย มันจะตอนนี้เขาไลฟ์อยู่นะตอนที่ในระหว่างที่ แพรรี่ไลฟ์เพราะบ้านแพรรี่ก็ไม่ได้อยู่ไกลกับบ้านมดดำไง
อืม
แล้วก็ในระหว่างที่เขาไลฟ์อยู่อะ ทุกคนก็แบบอึ๊กอักอักว่าจะบอก มันจะบอกพี่ลีน่าไงเพราะว่าพี่ลีน่าก็ต้องถ่ายต่อไปใช่ไหมล่ะ มันบอกเอางี้มดดำตัดสินใจบอกเองแล้วกัน
อืม
ว่าเนี่ยต้องขอโทษเขานะอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเราไม่ได้มาเคลียร์ใจกันสามคนด้วยกันไม่
ไม่เคลียร์จะไปเคลียร์เพราะว่า ตัวเราเองก็ต้องทำงานใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วก็ มดดำมารู้อีกทีคือกำลังเปลี่ยนชุดอยู่แล้วก็แพรรี่เขาไลฟ์ไปแล้วอะไรเงี้ย
แพรรี่ไลฟ์
อืมอืม
ตอนนั้นเราเราก็รู้เลยใช่ไหมคะว่ามันเป็นเอ่มสิ่งที่เขาไลฟ์มันก็คือมันก็สมควรที่เขาจะต้องออกมาไลฟ์อะไรแบบนั้น
ก็ใช่อ่ะ
อืม
เขาเขาก็ไม่ผิดอ่ะเขาก็บอกว่าเขาพูดคำหนึ่งที่เราก็สะอึกกันนะว่า
อืม
หัววิกของเขาก็เหมือนหัวครูเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปดึงเขาเขาก็รู้สึก
อืม
คุณลีน่าจังเขาก็บอกว่ามันว่ามันก็คือการแสดงแต่เราก็ไม่รู้ว่า โอ้โหมันมันไม่ มันไม่รู้ว่าจะแสดงเพราะมันไลฟ์อยู่อ่ะ
อ่า
ก็คือยืนยันว่าไม่มีการจัดฉากเรียกเรตติ้ง
มัน อืมอืมไม่ไม่เคยจัดฉากอยู่แล้วมั้งคะชีวิตนี้คือแบบถ้าจัดฉากอย่างนั้นคงไม่จัดฉากเพราะมันชอบอยู่เฉยๆ
อืม อืมอืม
มดดำไม่ได้ชอบอยู่แบบโอ้โหแบบก็รู้จักมดดำอยู่นะ
อย่างสถานการณ์ตอนนั้นก็คือคุณแพรรี่ก็ถ่ายรายการจบไปยังคะ
จบแล้ว
อ๋อก็
อ๋อ
คือประเด็นน่ะคือนางจบแล้วแต่นางอะหวังดีกับเราด้วยนะ
เลยแค่
ค่ะ
พี่มดไลฟ์สิเดี๋ยวหนูช่วยแชร์ในเพจให้ คือความหวังดีของนางเราถึงรู้สึกผิดทั้งคู่นึกออกป่ะถามว่าอันนั้นใช่คอนเทนต์มันไม่ใช่คอนเทนต์คือปรากฏว่าเหมือนกับเหมือนรายการใหม่อ่ะมดดำก็พูดกับทุกคนว่าพูดคือเรื่องแล้วพูดว่า เฮ้ยถ้าสาม อี พี แล้วมันไม่มีคนดูเรากลับไปทำของเราเหมือนเดิมเราอยู่ได้แล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
สองทุกคนก็เลยถึงบอกว่ามดดำไม่รู้จะอะไรได้แต่ขอโทษทั้งคู่เพราะทั้งทั้งคู่อ่ะ
อืม
อยากจะช่วยไลฟ์ให้
อืม
ไลฟ์ในเพจของตัวเองอย่างเงี้ย
อืมแต่สุดสุดท้ายแล้วพี่ลีน่าเขาก็มาขอโทษกับทางพี่มดดำว่าเขารู้สึกผิดคืนนั้น
ก็มดดำก็เอาคลิปลงใน TikTok นั่นแหละที่เราคุยวันนั้นอ่ะแต่วันนี้เมื่อเช้าเห็นเขาบอก
อ่า อ่า แต่เมื่อเช้ามา
เขาไลฟ์
แต่พอมา
ใหม่
พอมาไลฟ์ก็กลายเป็นเป็นอีก
เป็นอีกเรื่องนึงเลย
ใช
เป็นอีกคนนึง
ใช่ไหม
่
เลยอืมเขาก็บอกทุกอย่างมันไม่ใช่การแสมันคือการแสดงแล้วเขาก็แบบเขาไม่ได้รู้สึกผิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แต่แต่ที่เขาพูดกับพี่มดดำเขาพูดอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
เขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกผิด เขาก็บอกว่า คือมดดำว่าตอนที่นางคุยกับมดดำอ่ะนางคงช็อก
อืม อืมอืม
เอาจริงๆนะนางคงช็อกแล้วนางคงกลับไปบ้านแล้วนางเพราะมันไลฟ์เมื่อไหร่นะเมื่อเช้า
มันหาเมื่อประมาณ
ใช่เมื่อกลางวันเมื่อกลางวันบ่าย
นางก็คงจะสละตะเราคงจะไลฟ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อืมอืม
แล้วจริงๆพอเราเป็นคนกลางเราจะต้องไป คุยกับแพรรี่คุยกับลีน่าจังอีกรอบ
ๆเคลียร์ทีหลังไหมเออ
ยังไม่ได้คุยกับใครเลยอ่ะ
นึงไหม
อืม
เพราะว่า
เราก็ช็อกอยู่เหมือนกัน
เหมือนเราทำรายการเราจะรู้ว่าคำตอบคืออะไรจบ
อืมอืมอืม
แต่อันนี้คือแบบ เช้ามายังคุยกับพี่ต้นชวนพี่อะไรเกิดขึ้นวะพี่พี่เราเราทำอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเช้ามาอู้ Twitter พี่พี่ทัวร์ลงหนูก่อนหรือเปล่าอย่างแรกหนูไม่เกี่ยวข้องนะเรื่องเนี้ยปรากฏก็บอกว่า มันกลายเป็นแบบว่า TikTok เต็มไปหมดเลยใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็งงก็ยังงงยังคุยกับไอ้ปาล์มอยู่ปาล์มมาเราทำอะไรกันวะอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆเรากลัวมีผลกระทบถึงมดดำไหมบางคนก็จะมองในแง่มุมว่าเอ้ยทำไมมดดำยังให้พื้นที่กับ
อ่ะ
แบบนั้นอยู่
ฟังมาดำนะ
อ่า
อืม
คือวันนั้นน่ะเริ่มจากแต่ตีท้ายครัวปรากฏว่าตัวเองอ่ะเป็นคนไปรับปากเขา
อืม
ว่าเออแม่เดี๋ยวหนูหางานให้นะอะไรเงี้ยเพราะเราก็รู้สึก
สงสาร
อย่าอันนี้ความส่วนตัวนะ
อ่า
เห็น นางบอกว่านางข้าวนางก็ต้องเอามาอุ่นกินอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืมอืม
ก็ไปสัญญากับนางไงแล้วก็ จริงๆแล้วก็เอาจากใจไม่ได้เป็นคนดีนะแต่ก็แอบสงสารนางอ่ะ
อืม
โดยที่เฉพาะนางบอกว่าเนี่ยเหมือนคลินิกที่นางทำก็ปิดไปเหมือนนางไม่มีรายได้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยอะไรช่วยกันได้
อืม
เราเมื่อก่อนเราก็เคยหากินกับเขา อ่ะเราเราพูดกันแบบตรงๆเมื่อก่อนตอนที่เราแบบอยากจะสัมภาษณ์อะไรแรงๆอะไรเงี้ยเราก็เอาเข้ามาแต่ตอนนั้นไปรับปากเขาอะไรเงี้ย
อืม
ไปรับปากเขาว่าเออเดี๋ยวมามาออกรายการนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อุตส่าห์มานั่งรอเราสี่ห้าทุ่มแพรรี่อีกมันถึงบอกว่าแพรรี่นี่หนักกว่ามานั่งรอตั้งแต่ห้าโมงนะ
อืมเพื่อเพื่อมาออกรายการ
เพื่อแบบมานั่งรอมาคือแต่บ้านไม่ได้เหมือนมานั่งเล่นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ตั้งแต่ห้าโมงนะ แล้วเหตุการณ์วันนั้นมันตีสองแล้วมั้งที่เกิดขึ้นตี
อืม
ตีหนึ่งกว่า
ว่า
คิดดูสิแต่ละคนแบบ มันจะต้องโกรธใครว่าโกรธตัวเราเองเนี่ยแหละเราทำอะไรอยู่วะแล้วใต้แต่ขอโทษทั้งสองฝ่ายนะก็คืออันนี้จาก
อืม
จากใจจริงทุกอย่างเลยอะไม่ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วอะ
แล้วหลังจากนี้รายการจะยังไงต่อเมื่อกี้เห็นมันบ่นว่าจะไม่อยาก
หลัง
ก็เหนื่อยอะก็ถามว่าเอาไงต่อวะ
ยังอยาก
ก็มันก็ทำสัญญากับบริษัทเขาไปแล้วอะ
อืม
อ๋อ
กับกับทางพี่ลีน่าเองก็ยัง
ก็ไปต่อ
มาร่วมไหมคะหรือว่า
เขาไม่ได้เป็นพิธีกรนะคะ
จะ อ่า
หมายถึงว่า
เป็นแขกรับเชิญ
จะ
หมายถึงว่าเหมือน มันแก้ปัญหาด้วยการรายการนี้คือ มันไม่มีคิวไปถ่ายที่ไหนด้วยความที่ตารางมดดำ fix ทุกวันน่ะจันทร์ถึงอาทิตย์นะทุกคนก็เลยบอกโอเคกองอ่ะ
อืม
เปิดถ่ายรายการเทปแรกเที่ยงคืนนะ คือหมายถึงจบจากรายการสดก่อนแฉก่อนเงี้ย แล้วมันจะมีที่ไหนเขาทำให้เราอ่ะ
อืม
เสร็จเที่ยงคืนแล้วถ่ายเสร็จตีสามตีสี่อะไรเงี้ย ถึงบอกว่า ก็ได้แต่ขอบคุณแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะ
อืม
เราเสียใจไหมครับเราเสียใจไหมด้วยความที่เราสง
จะมีการจับทั้งคู่มาเจอกันไหมคะ
ไม่ได้จับไม่ได้จับทั้งคู่มาเจอกันนะคะ
อืมคนละเทปเนาะ
คนละเทป
คนละเทป
อืม
อ๋อ
คือเราถ่ายสองเทปซึ่งแพรรี่เองอ่ะนางก็น่ารักนะเว้ยคือตอนแรกไป พาแบบไปเยี่ยมเด็ก
อืม
ไปเยี่ยมเด็กพี่ชอดที่เปิดใหม่ด้วย นั่นแหละแล้วก็กลับมาที่บ้านอีก จริงแล้วก็ นางก็อุตส่าห์รออ่ะในระหว่างรอก็แบบขนาดเราจับแยกห้องหมดแล้วนะ
อืมหลังหลังจากนี้พี่มดจะทำยังไงดีกับกับเรื่องที่มัน
ก็ยัง
ในในฐานะที่เราเป็นคนกลางเรื่อง
คราวนี้มันไม่รู้จะทำไงอ่ะ
อืม
เพราะว่าอันนี้เราก็ไม่ได้เซตแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น
อืม
คิดดูดิอยู่กันมาตั้งแต่ กับแพรรี่อยู่ตั้งแต่หกโมงจนถึงตีหนึ่งไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อยู่ดีๆทุกคนหวังดีที่จะช่วยไลฟ์เพราะ product ทาง production ก็บอกช่วยไลฟ์ช่วยไลฟ์เพจหน่อยครับอะไรเงี้ยจะได้มีคนตามเอาง่ายๆเลยแค่ต้องการแค่ว่าโอเคเขาได้แชร์ปรากฏว่าไลฟ์มาตั้งนาน ใครจะคิดว่าตอนจบมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
มดดำถามในมุมมองของตัวเราที่อยู่ตรงเหตุการณ์ซึ่งหน้าอย่างเอาลีน่าจังคุณลีน่าจังก็พูดตลอดว่าเขาทำไปด้วยความเอ็นดูแต่ในมุมมองของเราอ่ะบางคนก็มองว่ามันไม่สมเรามอง
ไม่ต้องพูดเขานะ
เออว่า
ลองไปดูในคลิปว่า แม่ โลกมันเปลี่ยนยุคไปแล้วเนาะ มดดำแค่พูดเขาว่าอันนี้พูดกับคุณลีน่าเลยนะว่าโลกมันเปลี่ยนยุคไปแล้ว
อืม
เมื่อก่อนการด่าคนการเปรียบเทียบคนอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะดีเนาะมันอาจจะดังสมัยแฉแต่เช้าอุ้ยด่าคนอ่านอักษรย่อนี่ดังจริงๆ
อืม
เช้ามาแต่วันหนึ่ง พยายามอธิบายเขาก็จะว่าแม่ เรากำลังตกยุคอยู่หรือเปล่า
อืม
ก็ถามนางไปนะก็เมื่อวานนางก็เหมือนฟังแต่เช้ามานางก็ไม่ฟังแล้วว่า
อืมอืม
คือตอนนี้เหมือนทั้งสองฝ่ายก็คือเหมือนอีกฝั่งหนึ่งก็พยายามโพสต์ต่างๆว่าไม่ควรทำแบบนี้โพสต์ไม่หยุด
แต่เอาจริงๆถ้าสมมติเอาพูดจริงๆก็ไม่ควรทำอ่ะ
ค่ะ
อืม
อ่า
ไอการไปกระชะคือ ปะทะคารมกันสนุกสนานมันว่าโอเค
อืม
แต่การมดดำว่าถ้าเมื่อวานพูดกันแบบเป็นกลางเลยนะ แพรรี่อดทนอดทนสูงมากเพราะตอนแรกไปมีการไป ไปพูดถึงแฟนเขาไปอะไรเขาอดทนมาตลอดแต่แบบว่าเขาบอกว่าสิ่งที่เขารับไม่ได้เลยคือการดึงวิก
อ่า อืม
อืม
ว่าแบบ แม่วันนี้หนูแต่งหญิงแล้วนะอะไรเงี้ยนางก็พูดอย่างเงี้ยแต่ก็มาพูดคุณลีน่าคุณลีน่าจังคุณลีน่าจังบอก ทำไมเหรอมันจะคิดมากทำไมอะไรเงี้ยมัน เราเราอยู่ตรงกลางก็
อืม
ไม่รู้จะยังไง
เพราะเราก็เป็นคนเอาเข้ามา
อ่า
อืมอืมในในฝั่งพี่มดดำเองหลังจากนี้มันจะได้ทำงานกับเขาอีกไหมคะกับกับทางพี่ลีน่าเอง
ก็ถ้ามีโอกาสมันก็แหม ถ้าวันหนึ่งเราก็เข้าใจนะเมื่อกี้ก็มีคนหลายๆคนบอก
อืม
แต่ก็บางที่บอกว่าวันนี้ที่เอาพี่ลีน่ามาเพราะเมื่อก่อนตอนสมัยเราอยากจะทำรายการแรงๆในยุคที่พวกเราทำรายการแรงๆเราก็ใช้เขาอะไรเงี้ยแค่วันนี้เรารู้สึกว่า คนลำบากอยู่อะไรเงี้ยก็
อืม
ไม่ได้อยากทิ้งเขา
ก็ก็ก็เอามาช่วยแต่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไงอันเนี้ยไม่มีใครตอบได้หรอก
อืม หลังจากนี้ถ้าทำงานกันอาจจะต้องมีสคริปต์ให้แกไหม
อาจจะมดดำว่าถ้าจะต้องทำ
อืม
ก็ต้องมีขอบเขตอะ
อืมอืม
แต่คราวนี้ปัญหาคือ
จะคุมได้ไหม
จะคุมได้ไหมถูก
อ่า
เออ เออ
นั่นแหละก็มันก็ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลยจริงๆแล้วก็ไม่ได้เซตไม่ได้
อืม
มาว่าทุกคนก็น่าจะรู้มันไม่ได้เซตอ่ะ
อืม
ก็หน้าก็ไปกันทุกคนหน้าก็เจือน
โอ้
หน้าเวอร์หมด
กันหมดเลย
กูไม่เคยเอออย่างนี้เลยในชีวิตจริงๆฮะ
มดดำหน้าเหวอออกเออ
ตอนนี้พี่มดดำยังช็อกอยู่เลยเนี่ยยังช็อกอยู่เนี่ย
ช็อก
คือในเหตุการณ์ไม่สามารถจับทั้งคู่มาเคลียร์นะตอนนั้นได้เลยใช่ไหมคะ
อืม
บ้าแพรรี่เขากลับบ้านเลย
เออพอเสร็จแล้วก็กลับ
เขากลับเลย
อืม
ก็มัน เขาเขาบอกว่า เหมือนแบบเล่นๆกันอยู่อ่ะแพรรี่มาฉันยังบอกว่ามานี่มาแต่กูขายทุเรียนให้อะไรเงี้ยทุเรียนทอดของนางอะไรเงี้ยยังเล่นกันอยู่เลยแล้วแบบ อะไรแบบงงเนาะบางทีอ่ะ
เออจังหวะชีวิต
อ่ะอ่ะ
<laughs> อ่ะพี่พี่มดดำขออนุญาตถามเรื่องหนึ่งล่าสุดคุณโมอามีนาเขาบอกว่าเขาออกมาร้องไห้สามวันสาม
อีกเรื่อง โมมีนา สามวันสามคืนกับ
โอ้ตายบอกคุย
คืนเพราะว่า
คำพูด
มั่มคุยไอ้แอนนาไปแล้วโมเอ้ยลูกไม่ต้องไปเครียดไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรเลย
เออ
อืม
โม
เหมือนเขาเสียใจที่เราไปด่าเขาแรงอะไรอย่างนี้
เสือมันอืม
เออมันไม่ได้ด่านะคะ เดี๋ยวก่อนเข้าใจผิดกันใหม่มดดำยังไม่เคยด่านะ
เออ
เออ
โอ้อย่างนั้นเรียกว่าด่าแล้วเหรอ
อืม
ก็ไม่ได้
มีอะไรแบบให้ไปพูดกับเขาก่อนที่ไปพูดในรายการ
เออเขากลัวแม่โกรธไงเขากลัวแม่โกรธเขาอะไรเขาเสียใจ
ไม่เขาไม่ได้โกงก่อนเขาบอกว่าเขาเสียใจที่ก็นับถือเป็นพี่แล้วพี่ก็ไปพูดออก
อืม
ไปพูดแทนที่จะ
อย่างนั้น
ไปพูดแบบนั้น
พูดกับเขาส่วนตัวก่อน
เออ
เออ
ไม่น่าจะไปพูดผ่านทางสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงซึ่งจริงในเคสในที่เราพูดไปเราไปเตือนในฐานะพี่
ไปเตือน
อ่
หวังดี
แต่เขามองว่าเราไปว่าเขาออกทีวีกับพี่
า พูดผ่านสื่อไงเออ
ก็ไม่ ก็ไม่ต้องไปก็ไม่ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดเป็นบ้าเหรอไลน์ก็มีโทรศัพท์ก็มีไม่โทรมาหาล่ะ
เออ
ตอนนั้นเขาก็น้อยใจเหมือนว่าเอ้ยเธอจริงๆที่
เออ
น้อยใจบางคุยแอนนาไปแล้วแอนนาอยู่กับแม่เกือบทุกวัน
เออ
อืมอืมอืมแล้วมีโอกาสได้คุยกับเขาไหม
แล้วยังไงคะเขาร้องไห้สามวันสามคืนนะคะแม่เขาเขาเศร้ามากเรา
เขาต้องนอนลูก เขาต้องนอนลูก
ไม่เห็นแม่
บอกอีโมคุณโม
อ่าคุณโมคุณโม
เออ กับคุณโมว่าไงคะ
ต้องนอนลูกแล้วอย่าไปฟุ้งซ่านลูกมันผ่านไปแล้วลูก
อ่า
เออ พี่มดพี่พี่มดได้เห็นเขาที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ป่ะ
เนาะ ก็งานแอนนาไม่ใช่เหรอ
อืมอืม
เออก็ขบวนการอะไรกันเหรอ ก็คุยกันไปจบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออเออเออแต่ไม่ได้มีการคุยกันหลังจากนั้นที่สัมภาษณ์
แอนนาคุยกับมาดามทุกวันอะ
อืมแต่แต่โมเองไม่ได้
ยังยังไม่เคยเจอกับโมเลย
อืม
ก็โมก็มาเล่นละครอยู่ช่องวันใช่ไหมล่ะ
อ่า
อืมโอเคก็จบไปให้นอนให้น้องไปนอน
อืม อืมจบเรื่องนี้จบ
ต้องพัก เหนื่อยแล้วมันหลายเรื่องแล้วอะ